สวัสดีจ้ะสาวๆครูมีสุนัขมาให้ พวกเธอต้องวาดมัน พร้อมไหม อ๋อ สุนัขน่ารักจังเลย อยากได้ งั้นก็เริ่มได้แล้วจ้ะ ได้ค่ะ อีนิด เราต้องเริ่มวาดสุนัขแล้วนะ เธอเป็นอย่างนี้เสมอ ฉันจะเริ่มวาดก่อน วาดตัว จากนั้นก็ฟัน มันสำคัญมาก เลื่อนเล็กน้อย เหมือนกับว่าเพิ่งกินเนื้อสดๆ แล้วก็ทาสีให้ทั่วตัว มันจะเป็นลูกสุนัขที่สมบูรณ์แบบ มันออกมาน่าทึ่งมาก ฉันชนะแน่นอน โอ้ โทษที เผลอปล่อยปีศาจออกมา อีนิดทำไมไม่วาดอีกล่ะ อะไร โอ้ จริงด้วย ขอบคุณนะเวนส์เดย์ ได้เวลาวาดสุนัขกันแล้ว ตอนนี้แหละ วาดโครงร่างของเจ้าตัวน้อย จากนั้นก็ตาและก็ปาก เจ้าตัวน้อยของฉันต้องยิ้มหวานๆอ๋อ มันคือสุนัขที่น่ารักที่สุดในโลกเลย ฉันต้องชนะแน่นอน หมดเวลาแล้วจ้าเด็กๆ อีนิดแสดงผลงาน ได้ค่ะ ดูสิคะ ครูชอบไหมคะ โอ้ เป็นสุนัขที่ตลกจังแต่ใช้ได้ ทีนี้ครูอยากดูงานของ Wednesday เป็นยังไงบ้าง แพนเค้กของหนูทำให้ครูทึ่งแน่นอน ดูสิคะ ลูกหมา น่ากลัว อย่าเอามันมาให้เราดูอีกนะ ตอนนี้ครูต้องเลือกผู้ชนะแน่นอนอีนิด โอ้เย่เยี่ยม ขอลูกสุนัขค่ะ ฉันมีความสุขจังเลยอ๋อน่ารัก นุ่มนิ่มและขนฟู เสื้อสเวตเตอร์สีชมพูก็สวย เข้ากับเสื้อสเวตเตอร์สีรุ้งของฉัน เราคล้ายกันมาก น่ารักจัง ครั้งนี้พวกเธอต้องวาดตุ๊กตาบาร์บี้พร้อมกันไหมจ๊ะ ใครทำได้ดีที่สุดได้รับรางวัลไปเลย มันมีทั้งรถและก็ปราสาทด้วยนะ พยายามเข้า นี่ยามกันหรือเปล่า ฉันไม่วาดสิ่งนั้น ไม่มีใครบังคับฉันได้ ถามจริงเออก็ตามใจ ผู้เข้าแข่งขันน้อย หมายความว่าฉันต้องชนะ และได้บาร์บี้มาพร้อมปราสาทและรถสีชมพูด้วย มาวาดตุ๊กตาบาร์บี้แสนน่ารักกันเถอะ ต้องการอะไรติง
No.
ไม่มีทาง ฉันจะไม่วาดบาร์บี้ ฉันไม่อยากได้ ดูเหมือนว่าติงคิดอะไรบางอย่างได้ โอ้ แกจะวาดบาร์บี้ให้ตัวเองใช่ไหม ดูเหมือนว่าติงจะชอบบาร์บี้มากๆ เวนส์เดย์ไม่ได้มอง เลยมีโอกาสที่ดีในการแอบวาด มันก็คล้ายๆอยู่นะ ออกมาเป็นบาร์บี้ที่สวยจริงๆ ครูใหญ่ต้องเลือกรูปของแกแน่นอน ใช้สีไหนดีนะ ใช่แล้วสีเหลือง ทาสีผมที่สวยงามของบาร์บี้เธอมีผมยาวๆ น่ารักมากเลย โอ้ เวลาหมดแล้วจ้า อีนิดเป็นยังไงบ้าง ไหนดูสิ มันคืออะไรนะ พูดตามตรง นั่นไม่ใช่สิ่งที่ครูต้องการเลยนะ ไม่ล่ะคะ เสียใจด้วย เวนส์เดย์ละ โอ้ ติงเป็นผู้ช่วย ไหนดูสิ ว้าว นี่แหละที่เราต้องการเวนส์เดย์เธอชนะ อะไร ไม่นะ ไม่เอา ติงแกทำอะไรเนี่ย เล่นพิเรนจริงๆ โอ้ ติง ชอบตุ๊กตาบาร์บี้จริงๆ วิเศษมากพวกเขาดื่มชาด้วยกันน่ารักจังเลย นี่สิ เรียกว่าคู่สร้างคู่สมนะ น่ารักกันมาก อืม พิซซ่าแสนอร่อย สาวๆ ใครว่าพิซซ่าได้ดีที่สุดได้รับถาดนี้ไปเลย เริ่มได้แล้วจ้ะเวลาเดิน เจ๋งมาเริ่มกันเลย ฉันต้องการสีเขียวมันสดใส ใช้วาดโครงของพิซซ่าของฉัน เพิ่มเปปเปอโรนี่สีแดงและมะกอกสีดำขอบเป็นสีส้ม และแป้งเป็นสีเหลือง เรียบร้อย เท่านี้ก็พร้อมแล้ว ได้เวลาพลิกด้าน ว้าวสวยจังเลย ใช่ อินิดออกมาไม่เลวแต่ฉันทำได้ดีกว่า เริ่มแรก วาดฐานพิซซ่า ด้วยสีเหลือง จนเต็ม จากนั้นใช้สีส้มวาดขอบของพิซซ่า ตักใส่จาน เวนส์เดย์ไม่เห็นเหมือนพิซซ่าเลยสักนิด ให้ตายเถอะอีนิดมันยังไม่เสร็จสักหน่อย ฉันแยกส่วนผสมทั้งหมดของพิซซ่านะ แล้วค่อยเอามาเรียงให้เหมือนกับพิซซ่าจริงๆ แต่ฉันทำมาจากแพนเค้ก หมดเวลาแล้วจ้าอีนิดแสดงผลงาน โอ้ พิซซ่าของเธอดูดีมาก และของเวนส์เดย์ล่ะ
What? Oh my god.
ครูก็ให้ดูแล้วนี่ว่าพิซซ่าหน้าตาเป็นยังไง เสียใจด้วยอีนิดชนะ เดี๋ยวก่อนค่ะ จะเพิ่มหน้าพิซซ่าเดี๋ยวนี้ แล้วครูค่อยให้คะแนนนะคะ ครูต้องเปลี่ยนความคิดเห็นแน่นอน คิดว่ายังไงคะ โอ้ว้าวสุดยอด เยี่ยมเลย มันออกมาสวยงามจริงๆ เสียใจด้วยอินิดแต่เวนส์เดย์ชนะ พิซซ่าของเธอเอาไปได้กินให้อร่อยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ หิวจนจะกินอินิดได้อยู่แล้ว มาลองกันสักชิ้น อืม พิซซ่าอร่อยมากๆเลย วิเศษเฮ้ยฉันก็อยากลองพิซซ่าเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไร ฉันมีพิซซ่าแพนเค้กอร่อยเหมือนกันเลย อืม สาวๆจ้ะสาวๆ ตั้งใจดูทางนี้ พวกเธอต้องวาดเค้กสไปเดอร์แมนสุดเท่ มันอร่อยมากๆ หนูขอกิน ขอเหรอ ง่ายเกินไปแล้วไม่มีทาง พวกเธอต้องเริ่มวาด ครูเห็นว่าพวกเธออยากกินจริงๆ ถ้าอย่างนั้นครูจับเวลาเริ่มวาดได้ ได้เลยค่ะ มาเริ่มกันเลย เริ่มแรกวาดโครงหัวของสไปเดอร์แมนโดยใช้สีดำ ออกมาสวยงามมากๆ ใช่แล้วเยี่ยมเลย ทีนี้ก็ต้องมี แป้งสี สีแดงแล้วก็สีขาว ฮ่าฮ่าดูสิ ฉันยิงแป้งเหมือนสไปเดอร์แมนจังเลยใช่ไหมะอีนิดหยุดนะ โอ้ขอโทษค่ะ มาทาสีกันต่อดีกว่า ดวงตาเป็นสีขาวชุดสีแดง แล้วก็ไหล่สีน้ำเงิน เรียบร้อย ทุกอย่างพร้อมแล้ว ออกมาสวยมาก เวนส์เดย์แล้วเธอล่ะ ฉันก็กำลังทาสีสไปเดอร์แมนของฉันเหมือนกัน มันออกมาเหมือนอย่างที่ฉันคิดไว้เลย แบบที่น่ากลัว น่าเกลียด และน่าขยะแขยง โอ้อินก็ทำออกมาได้ไม่เลว
Oh yeah, baby.
ใช่แล้วได้เวลาแกล้งเธอ ตินฉันต้องการให้ช่วยไปปิดเตาอินิดซะ เดี๋ยวฉันเบี่ยงเบนความสนใจ
You.
โทษทีนะเวนสเดย์มันน่ากลัวเกินไป เป็นไงสำเร็จไหมเยี่ยมมาก ทีนี้มาดูกันว่าใครจะชนะ อีนิดหมดเวลาแล้วล่ะ ใช่แล้วจ้ะหมดเวลาแล้วทีนี้ก็แสดงผลงานได้เวนสเดย์ โอ้เวนสเดย์นี่มันน่ากลัวมากไม่เข้าท่าอีนิดละหนูจะกลับด้านเดี๋ยวนี้ค่ะ เออเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมมันไม่สุกล่ะไม่จริงแพนเค้กพังหมดแล้วอืม ไม่แบบนี้ไม่เหมือนเลยสักนิดไม่ชนะแน่นอนถ้าอย่างนั้นเวนสเดย์ชนะ เย้ฉันรู้ว่าเค้กต้องเป็นของฉัน เวนสเดย์เอาเค้กไปกินได้จ้ะ ขอบคุณค่ะอยากลองมากๆเลยมาตัดเค้กกัน โอ้โหสวยจังเลยมาลองกันเถอะ ว้าวนี่มันอร่อยมากๆฉันชอบ เป็นเค้กที่อร่อยเกินบรรยาย อืมฉันก็อยากกินเหมือนกัน หนึ่งสองสามฉันชนะ โอ้มันคืออะไรอะ เจ๋งจังเลย ใช่แล้วมันคือยูนิคอร์นที่บินได้อยากได้กันไหมถ้าอย่างนั้นก็ต้องลงมือวาดเริ่มกันได้แล้วล่ะจ้า ได้เลยค่ะ เริ่มจากตรงไหนดีนะ ใช่แล้วเริ่มจากโครงร่างของยูนิคอร์นกัน มันต้องออกมาสวยมากถ้าฉันตั้งใจ ก็จริงอยู่การวาดอะไรน่ารักน่ารักไม่ใช่จุดแข็งของฉัน แต่ยังไงฉันต้องชนะ ต้องทาสีด้วยฉันไม่ชอบสีสันสดใสแผงคอเลยเป็นสีเทา เยี่ยมมากพร้อมแล้วเอ้ย เดี๋ยวฉันแสดงให้ดูการวาดยูนิคอร์นที่สวยงามและน่ารักเป็นยังไง ขั้นแรกเอาแป้งสีม่วงมาวาดโครงร่าง ฉันจะวาดยูนิคอร์นที่สวยงามและสดใสที่ทุกคนต้องชื่นชอบ มันต้องออกมาสวยมากฉันใช้สีสันสดใสทั้งหมดที่ฉันมี ฉันพอใจสุดๆเลยเวนสเดย์ว่าไง สีมันสดใสเกินไปแต่ฉันมีไอเดียนั่นอะไรนะ เปิดฝาให้หลวมๆ
What?
ไม่เห็นมีอะไรเลยช่างเถอะมาระบายยูนิคอร์นกันต่อโอ้ไม่นะไม่ยูนิคอร์นของฉันมันพังแล้วไม่มีทางแก้ไขได้แล้วแน่ๆสาวๆเวลาของพวกเธอหมดแล้ว เวนสเดย์พลิกเลย โอ้แม่จ๋าเธอทำให้ครูกลัวอีกแล้วนะ อีนิดล่ะ ทำไมทำหน้าแบบนั้น โอ้ไม่นะยูนิคอร์นของเธอมันเละมาก แบบนี้ครูให้รางวัลไม่ได้ และเวนส์เดย์เป็นผู้ชนะ รับรางวัลไปเลยจ้ะ โอ้ต้องรับให้ได้ จับได้แล้ว ก็เจ๋งดี แต่ไม่ใช่สไตล์ฉัน เย้ ขอบคุณนะ สาวๆ เธอมีแบบทดสอบใหม่แล้ว ต้องวาดมิกกี้เมาส์ หากเธอทำสำเร็จจะได้กระเป๋าเป้ใบนี้ไป พร้อมกันหรือยังจ๊ะ เวลาเริ่มเดิน ฉันไม่ต้องการกระเป๋าเป้ใบนั้น แต่อย่างน้อยฉันก็ได้สนุกนะ ฉันทำให้เธอขนลุกได้รูปมิกกี้เมาส์ที่น่ากลัวสุดๆ ไม่มีใครเคยเห็นรูปแบบนี้มาก่อนแน่ ฟันเยอะๆ สมบูรณ์แบบ งานของเราช่างวิเศษ ฉันวาดเสร็จแล้วอีนิดเป็นยังไงบ้าง ฉันเพิ่งเริ่มเองนะ ฉันจะวาดรายละเอียดทุกอย่าง แม้แต่รายละเอียดที่เล็กที่สุด มันจะได้ออกมาเป๊ะๆ เพราะฉันต้องการกระเป๋าเป้นั่น วาดตรงนี้แล้วก็เพิ่มตรงนี้นิดหน่อย ดูสิเวนส์เดย์ฉันทำมิกกี้เมาส์แสนสวยและมันก็น่ารักมาก ครูต้องพอใจกับผลงานของฉัน เมื่อไหร่จะหมดเวลานี่ โอ้ หมดเวลาแล้ว เอาล่ะแสดงผลงานได้แล้วจ้ะเด็กๆ อีนิดเป็นยังไงบ้าง สักครู่ค่ะ จะพลิกเดี๋ยวนี้เลย โอ้ มิกกี้เมาส์แย่มาก แล้วเวนส์เดย์ล่ะ ผลงานชิ้นโบแรงเป็นแบบไหน เวนส์เดย์ต้องการความช่วยเหลือ เราต้องช่วยเธอ เป็นไง เร็วเข้า โอ้ สาวๆทำแบบนี้ได้ยังไงกัน พอกันที ครูมอบชัยชนะให้กับอีนิด จริงเหรอคะ โอ้สุดยอดไปเลย มีความสุขจัง เอากระเป๋ามาให้หนูเลย มันเข้ากับเรามากๆ ว้าว สวยจังเลย ฉันชอบเวนส์เดย์เธอคิดว่าไงเจ๋งใช่ไหม ครูคะทำอะไรอยู่อะ บางทีครูอาจจะไม่สบาย โอ้ พร้อมกันแล้วเหรอ นี่คือแบบทดสอบครั้งใหม่จงวาดเปปเปอร์พิก หวังว่าทุกคนจะทำได้ เริ่มกันเลย ใครทำได้ดีที่สุดได้รับรางวัลไป เริ่มจากตรงไหนดีนะ ไม่ ฉันจะไม่วาดอะไรแบบนั้นแน่นอน ฉันจะใช้สีดำเท่านั้น วาดโครงร่างของเจ้าหมู ถ้าได้ตุ๊กตาตัวนั้นฉันก็ดีใจนะ มันนุ่มมาก เพราะอย่างนั้นฉันจะพยายามทำให้ครูชื่นชอบแพนเค้กของฉัน จากนั้นก็เติมสีสัน เติมช่องว่างจนเต็ม งานจะออกมาไร้ที่ติ เท่านี้ก็เรียบร้อย โอ้เธอวาดเสร็จแล้วเหรอ แพนเค้กของเธอทำให้ฉันกลัวนะ เดี๋ยวฉันจะวาดเปปเปอร์พิกแสนน่ารัก บางทีเธออาจจะเข้าใจว่าการวาดน่ารักเป็นยังไง ดูนะ เป็นไงล่ะ เธอชอบไหม ไม่ล่ะ น่าขยะแขยง ฉันมีไอเดียแล้ว เอาแมลงสาบเป็นๆมาแกล้งอินิดดีกว่า เธอกลัวมากๆ ต้องตลกแน่ อ๋ออ๋อแมลงสาบแมลงสาบตัวใหญ่น่ากลัวออกไปนะออกไป ตลกเป็นบ้า เกือบไปแล้วน่ากลัว โอ้ไม่นะแพนเค้กของฉันพังหมดแล้วแบบนี้แก้ไขไม่ได้แล้ว โอ้หมดเวลาแล้วจ้ะอินิดแสดงผลงาน ไม่ล่ะนั่นมันแย่มากแล้วเวนส์เดย์ล่ะ น่ากลัวเหมือนเดิมแต่ว่ายังดีกว่าของอินิดนะเวนส์เดย์เธอชนะเอาของเล่นไปเลยเปปป้าพิกไปหาเวนส์เดย์รับนะฉันไม่เล่นของแบบนี้นะงั้นฉันขอนะยูฮูขอบคุณนะเวนส์เดย์เธอน่ารักจังเลย ว้าวมันคือสายไหมของฮับบ้าบับบ้าต้องอย่างนี้สิ ฉันได้เค้กป๊อปสีฟ้าเจ๋งจัง อ๋อส่วนฉันได้เลมอนนะถามจริง มันทั้งเปรี้ยวและไม่อร่อยนะไม่ต้องห่วงจูลี่ นี่เพื่อนๆฉันขอเริ่มนะ ฉันอยากลองสายไหมเร็วๆแล้ว ก่อนอื่นเอาห่อออกไป ทีนี้ก็สายไหมมาวางซ้อนกัน ว้าวฉันทำแซนด์วิชสายไหมอะอืมอร่อยจังเลยฉันชอบฉันอยากกินสายไหมให้หมดเลย โหฉันก็อยากกินเหมือนกันนะ ฉันก็ไม่ปฏิเสธอืมพวกเธอมันกลายเป็นหมากฝรั่งแล้วมาเป่าลูกโป่งกันดีกว่า ทีนี้ก็มัดลูกโป่งไว้อากาศจะไม่ออกดูสิฉันมีลูกบอลจิ๋งไปเลยมาเล่นด้วยกันนะโยนมาให้ฉันฟีบี้ทางนี้อ๋อ โอ้ยฉันขอโทษจูลี่ก็ไม้แล้วไม่ได้อะ แต่หัวฉันรับได้อย่าทำแบบนี้อีกนะ โยนลูกบอลทิ้งไปเลย ไม้นายลองได้แล้วโอ้จริงด้วยเธอพูดถูก ฉันอยากลองเค้กป๊อปพอดีมันสวยมาก ฉันชอบมากเลย อืมหวานอร่อย ฉันอยากกินอีกหลายๆอัน ฉันต้องหาวิธีที่ดีที่สุดในการกินใช่แล้วเอาไม้ออกมาให้หมด แล้วยัดเข้าไปในปากเลยทีเดียวฉันต้องทำได้แน่นอนตลกจัง อืมอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อฉันมีความสุขจังเลย จูลี่ตาเธอแล้วโอเคแต่ฉันไม่อยากกินเลยอะเลมอนทำให้ฉันกลัว มันต้องเปรี้ยวมากแน่ๆแค่เห็นก็เปรี้ยวเข็ดฟันแล้ว โอ้มันนุ่มจังเลยว้าวมันไม่ใช่เลมอนธรรมดามันคือเค้ก เจ๋งไปเลยฉันจะกินสิ่งนี้อย่างมีความสุขอืมอร่อยโอ้โหจูลี่หิวมาก อืมหวานอร่อยและไม่เปรี้ยวสักนิดสุดยอดพวกเธอมันดีมาก อืมมาร์ชเมลโล่สีชมพูสุดยอดไปเลย ส่วนฉันได้เยลลี่หมี วิเศษ ส่วนฉันได้แฟนต้าสีเหลืองเยี่ยมไปเลย พวกเราทุกคนโชคดีงั้นฟีบี้เริ่มดีจังมาลองกันเปิดห่อมาร์ชเมลโล่โอ้ว้าวน่ารักและนุ่มนิ่ม อืมอร่อยจังเลยฉันอยากกินอีกนะ เอามาร์ชเมลโล่สีชมพูไปเสียบไม้ เดาได้ไหมว่าฉันต้องการอะไร ใช่แล้วล่ะ ฉันจะย่างมัน มันจะยิ่งอร่อยขึ้น งานนี้สนุกแน่นอน เห็นไหมว่าฉันทำอะไรได้ เป็นไง เห็นเจ๋งไปเลย โอ้ไม่นะฟีบี้ มันกำลังไหม้ระวัง ไฟไหม้เหรอ โอ้ไม่นะ มาร์ชเมลโล่ของฉันไหม้เกรียมไปแล้วอะ โอ้ไม่นะ มันละลายกระจายไปทั่วโต๊ะเลยแย่ที่สุด อย่างน้อยฉันก็ต้องลอง อืม อร่อยจังเลย ฉันอยากกินมากกว่านี้นะ อืม หวานอร่อย ฉันชอบแบบนี้ เธอปกติดีไหมอะ ลองขนมของเธอสิ โอเคเยลลี่หมีของฉันอร่อยแน่นอน ดูสิ มันนุ่มนิ่มแล้วก็น่ารัก แถมเอามาเล่นได้ด้วยนะ เยี่ยมไปเลย ฮ่าฮ่า โอ้ โทษที ฉันจะกินเดี๋ยวนี้แหละ เอาเยลลี่หมีมาวางเรียงบนโต๊ะ และกินแบบไม่ใช้มือ อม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 อืมอร่อยเกินบรรยาย จูลี่ ถึงตาเธอแล้วเริ่มได้ เยโฮมาลองกันเลย ฉันมีแฟนตา มันแปลกๆอ่ะ อ๋อ มันคือเจลลี่ เจ๋ง เด้งดึงเด้งดึง ฉันไม่เคยลองแบบนี้มาก่อน อืม อร่อยจังเลย ฉันชอบ พวกเธอดูนี่สิ ขวดเจลลี่แสนยืดหยุ่น โอ้ ไปไหน อ๋อ ไม่นะ โอ้ย ฉันจะเป็นลม อ๋อ ไม่นะ มันเป็นเพราะฉัน แต่เจลลี่แฟนต้าอร่อยจริงนะ ว้าว มันคือ rock candy เจ๋งไปเลย ส่วนฉันได้กล้วยมาร์ชเมลโล่ สุดยอดไปเลย ฉันมีอะไรที่เรียบง่ายแต่มันอร่อยแน่นอน คัพเค้กสีชมพู หยุดนะฟีบี้ ฉันจะลองเป็นคนแรกนะ มาลองกัน มันคือกล้วยมาร์ชเมลโล่แสนอร่อย มาลองอันนึง โอ้โห วิเศษ เดี๋ยวก่อนนะ มันคืออะไรอะเป็นเพราะกล้วยนั่นเหรอ ไม่เข้าใจเลย อ๋อโอเค ลองอีกครั้งหนึ่งอืมอร่อยจังเลย ฉันมีความสุข โอ้ยฉันเข้าใจแล้ว กล้วยทำให้เจลลี่ของเรากลายเป็นลิง เห็นได้ชัดเลย นี่จูลี่เป็นอะไรไหมอะ
Hey.
ไม่ อย่า อย่านะ อย่ากัดฉัน ฉันไม่ตั้งใจ อืม อร่อยจังเลย
Nice.
อ๋อเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย ทำไมฉันถึงนั่งอยู่บนโต๊ะไหมฟีบี้ ลงจากโต๊ะก่อนสิ อ๋อใช่ใช่จริงด้วยโทษที ฉันจำอะไรไม่ได้เลย หมายถึงตานายแล้ว ฉันจะไม่กินกล้วยอีกต่อไป มาลองลูกกวาดของฉันกัน มันต้องอร่อยมากแล้วก็หวานด้วย อย่างที่ฉันชอบ อืมอร่อยจังเลยสาวๆนี่มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ตอนนี้แสดงให้พวกเธอดูการกินลูกกวาดครั้งเดียวได้ยังไง อืม อืมเรียบร้อยฉันกินหมดแล้วตอนนี้ก็ถึงตาของฟีบี้ ได้เลยคัพเค้กสีชมพูสวยมากๆฉันอยากลองใช้ครีมก่อน พวกเธอไม่มีแบบนี้ อืมอร่อยจังเลยฉันชอบ จูลี่ฉันก็อยากลองอะฟีบี้แบ่งพวกเราด้วยดินิดเดียวก็ได้ อะไรไม่มีทางฉันจะกินคนเดียวนะ ฟีบี้ยายตะกาไม่แบ่งเพื่อนเอาหน้าจุ่มครีมไปเลย จัดการ อืมอะไรกันเนี่ยอ๋อไม่นะ เย้สำเร็จแล้วไปกันเถอะก่อนที่เธอจะรู้ตัวไม่จริงนะคัพเค้กของฉันเละหมดแล้ว ฉันเต็มไปด้วยครีมสีชมพู แต่ก็เอามากินได้อืมอร่อยจังที่เหลือในจานก็ยังกินได้เหมือนกันสุดยอดฮ่าฮ่ากินเหมือนหมูเลย แล้วปุ่มนี้ใช้ทำอะไรแปลกจัง ส่วนฉันได้โดนัทสีฟ้ามีความสุขมาก ฉันได้ไข่ไก่เหรอถามจริงพวกเธอฉันต้องทำยังไงอะ ในเมื่อไม่มีใครอยากเป็นคนแรกงั้นฉันจะเริ่มก่อนฉันมีโดนัทแสนอร่อย ฉันก็เลยมีความสุขโอ้ จูลี่ฉันมองเห็นเธอผ่านรูโดนัทด้วยสนุกจัง ใช้นิ้วหมุนโดนัทก็ได้ อืมอร่อยจังเลยฉันชอบสดสาวโดนัทชิ้นนี้ทั้งหวานและก็อร่อยมากๆวิเศษไปเลย โอ้จูลี่ถึงตาเธอแล้วจริงอะงั้นก็มาลองกัน ก่อนอื่นต้องตอกไข่ ฉันจะตอกใส่ปากไปเลย อีน่าเขยะแขยง เห็นด้วยไข่มันดิบและไม่อร่อยเลยสักนิดเอ้ยขอโทษนะทุกคนฉันกินต่อไปไม่ไหวแล้วมันไม่อร่อยเธอต้องกินให้หมดนะจูลี่ ฮะ โอ้ไอเดียดีมากเลยไหม ฉันจะทำเครื่องดื่มไข่ วิธีนี้อาจจะอร่อยก็ได้นะมาลองกันตอกไข่ทั้งหมดใส่เครื่องปั่น โอ้โทษทีไหมไข่ใบสุดท้ายแล้วสุดยอด ตอกลงไป ทีนี้ก็ผสมให้เข้ากัน แต่บางอย่างบอกฉันว่ามันไม่อร่อยแน่ๆเลย จากนั้นก็เทใส่แก้วที่สวยงาม อียังไม่น่ากินอยู่ดีอะรอแป๊บฉันมีไอเดียดีๆแล้วหลอดไง ไม่ไม่ฉันไม่เอา โอเค จะลองเดี๋ยวนี้ขอแค่อย่าคายมันออกมา โอ้ไม่นะไม่ไหวอะฉันจะอ้วกแล้วอย่าแหยง นี่มันแย่ที่สุดเลยฟีบี้ตาเธอแล้ว ฉันเหรอ ไม่อยากจะนึกเลยว่าอะไรรอฉันอยู่ โอ้ใครนะสวัสดีค่ะ เอาอะไรมาให้ฉันด้วย มีอะไรเจ๋งๆในนั้นหรือเปล่า แปลกจังเลย
Oh my.
ว้าวสำหรับฉันจริงๆเหรอเนี่ย ขอนะ โอ้ดูเหมือนว่าเราจะแตะต้องไม่ได้ โอ้โอเค ฉันก็ไม่อยากได้เท่าไหร่ เอาล่ะได้เวลาลองขนมสุดเจ๋งกันแล้ว เปิดฝา อืม อร่อยจังเลย ฉันชอบมากๆ โอ้ไม่นะพวกเธอ มันเปรี้ยวปรี๊ดอ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม้วิ่งเร็วฟีบี้กลายเป็นมนุษย์กลายพันธุ์แล้ว ว้าว ฉันได้ซอสชีสกับมันฝรั่งทอดหน้ายิ้มเจ๋งจัง ส่วนฉันได้ทาคิสรสเผ็ดนะ ต้องแบบนี้สิ ส่วนฉันได้ Pop It มันทำมาจากเยลลี่ น่ารักจังเลยเป็นรูปหัวใจด้วย
Okay.
ใครจะเป็นคนแรกนะ เธอ ไม่ ฉันเอง จะกินแล้วนะ มันต้องอร่อยมากแน่ๆ มาลองเล่นกัน โอ้ มันเล่นไม่ได้อะ แต่กลิ่นหอมมากๆเลย
Oh my.
ว้าว เป็น Pop It ที่อร่อยอย่างน่าเหลือเชื่อ ฉันชอบมากๆ อร่อยจังเลย หยุดนะ ทีนี้ตาฉันแล้ว ฉันจะลองมันฝรั่งหน้ายิ้ม ดูสิว่ามันน่ารักแค่ไหน เจ๋ง หน้านี้ส่งจุ๊บ ฉันก็ทำได้ อีโมจิหน้าเท่ เยี่ยมเลย เอาหน้าอีโมจิมาวางซ้อนกัน มันจะกลายเป็นหอคอยอีโมจิ ที่เหลือก็แค่บีบซอสชีสลงไป มันต้องอร่อยมากแน่ๆ มาลองกัน อ้าม วิเศษไปเลย ยิ่งกินกับซอสชีสก็ยิ่งอร่อย ฮะ จูลี่รีบๆหน่อยสิ ฉันก็อยากลองเหมือนกันนะ โอ้ได้เลย ขอแป๊บนึง อืม เสร็จแล้ว เย้ ฉันหิวมากๆ ฉันอยากลองทาคิสให้เร็วที่สุด โอ้ว้าว มันเป็นสีน้ำเงินน่ะ ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน อืม อร่อย แต่เผ็ดมาก ถูกใจฉัน อยากกินอีก นี่มันหยุดไม่ได้แล้วจริงๆ ยิ่งกินก็ยิ่งอร่อย อ๋อหอไม้กินจนหมดเลย ดูเหมือนจะใช่นะ โอ้ มีบางอย่างแปลกๆทำไมปากฉันถึงร้อนแบบนี้ ไม่นะเอ้ยเผ็ดมากๆเลย สิ่งนี้ช่วยได้แน่นอน จูลี่ พร้อมกันนะ ยิงเลย โอ้ย ขอบคุณนะสาวๆค่อยยังชั่วนะ รู้สึกดีขึ้นเยอะแล้ว ถ้าไม่มีพวกเธอฉันจะเป็นยังไงนะ ฉันไม่กินอีกแล้ว